สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสคุยกับพี่ดาครับ พี่ดาคนนี้ก็เป็นคนฝันดีอีกคนหนึ่งนะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นถือซีซีครับเพิ่นถือซีซีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกบ่าวหน่องเพิ่นบอกว่าพี่ซื้อหลายโตเพิ่นว่าพี่ซื้อหลายโตก็เลยแปะซีซีไปนำก็เลยได้โชคเพิ่นว่า งวดนี้ครับเพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขสีเขาหรือบ่เขาอันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ เพราะว่ามันบางคนฝันแม่น บางคนฝันดี แต่บ่ถือหวย แต่ว่าไปประสบความสำเร็จอย่างอื่นก็มี มีคือกันครับ การฝันดีบ่แม่นว่าจะถูกแต่หวยอย่างเดียวครับ เพิ่นอาจจะเฮ็ดอย่างอื่นนำแล้วก็ประสบความสำเร็จ อันนี้บ่าวหนองเชื่อครับ คือกันครับตัวบ่าวหนองแหละบ่าวหนองฝันดีบ่าวหนองอาจจะบ่ถูกหวย แต่ว่าเรื่องงานเรื่องครอบครัวประสบความสำเร็จ ประมาณนี้เนาะครับเนาะจังไดก็ฟังไว้ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง คือบ่าวหนองบอกอยู่ตลอดครับ เลขสิมักหรือบ่มักก็พิจารณาเอา แต่ก่อนจะไปฟังเลข ฟังเลขฝัน เพิ่นฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยครับงวดนี้ฝันเห็นเป็นตัวเลขสามโตวเม็ดเดียว แต่ว่าบ่าวหนองถามเพิ่นอยู่ว่าก่อนฝันพี่ดาซื้อตัวใดไว้เพิ่นบอกเลยว่า เพิ่นซื้อไว้สามหาง อันนี้คือเลขก่อนฝันเด้ อันนี้สิบอกก่อนฝันก่อน เลขก่อนฝันเพิ่นซื้อห้าเจ็ดแปดกับเก้าห้าแปดเก้าเจ็ดแปดกับเก้าห้าแปดครับ แล้วก็สี่เจ็ดอันนี้เพิ่นซื้อไปก่อนฝันครับสามหางบัดนี้เลขในความฝันเพิ่นเพิ่นฝันว่าลอตเตอรี่ตกใส่มือเพิ่นเห็นเลขชัดเจน ปกติลอตเตอรี่สิเห็นเป็นเลขหกตัวบ่ครับ เพิ่นว่าเลขลอตเตอรี่มันขึ้นมาตัวเดียว หางเดียวสามตัวเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยแปลกใจว่าลอตเตอรี่อีหยังคือสิมีอยู่แค่สามตัวในคืนนั้นเพิ่นฝัน เพิ่นฝันคืนวันก่อนวันพระแต่บ่แม่นวันโกนก่อนก่อนวันโกนก่อนวันโกนหนึ่งวัน ตื่นเช้ามาก็เป็นวันโกน เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า เหมือนกับเพิ่นยืนอยู่ที่ใดที่หนึ่งสักอย่างเพิ่นว่าเพิ่นยืนเบิ่งเพิ่นยืนอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งสักอย่าง จะเหมือน จะเหมือนวัดกับกับบ่แม่นวัดจะเหมือนสำนักสงฆ์กับบ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพิ่นยืนอยู่ บัดนี้ เหมือนกับ เหมือนกับใบไม้มันปลิวลงมาแล้วว่ะ เหมือนกับใบไม้มันปลิวลงมา เพิ่นก็เลย อะสังเกตเบิ่งใบไม้ตัวนี้คือจัง ลงซ่าๆแล้วก็ใบคือบ่คือหมู่เขา เพิ่นก็เลยเอามือเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยเอามือเพิ่น ลอง ยื่นยื่นมือสิไปจับ บัดนี้ มันตกลงมาใส่มือ แต่แทนที่สิเป็นใบไม้ บ่แม่นครับเป็นลอตเตอรี่ตกลงใส่มือ เพิ่นว่าตก ตกลงใส่มือนี่ดังเป๊ะเลยเพิ่นว่าอื้อ จนเพิ่นสะดุ้งตื่นบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาเลขจับขึ้นมาเบิ่งเพิ่นมาพลิกซ้ายพลิกขวาเอ้า ลอตเตอรี่คือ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 บ่มีเลขหกโตเพิ่นว่าจังซี่นะ แต่ว่าเป็นหยังคือมีเลขสามโตเพิ่นว่า เพิ่นก็ยังงงเลยเพิ่นตื่นเพิ่นอันนี้แล้วเพิ่นก็เลยมาเบิ่ง จนเพิ่นได้ลุกขึ้นมาเขียนไว้ แบบภาพเนี่ยมันจำขึ้นตาเลยเพิ่นว่า พี่บ่เคยฝันแบบ จังซี่ชัดๆเลยเพิ่นว่า ส่วนมากสิฝันเป็นอย่างอื่นแล้วมาแปลเอาแต่ว่าตัวนี้ฝันเห็นเป็นชัดๆเลยว่าซั่น เพิ่นก็พลิกซ้ายพลิกขวาเพิ่นก็เบิ่งเอ้า เลขคือมีแค่สามโตเลขในลอตเตอรี่ที่มันขึ้น สามโตขึ้นชัดแฮง ห้าหนึ่งเจ็ด เพิ่นว่า ห้าหนึ่งเจ็ดได้บ่าวน้อง พี่ก็ตื่นขึ้นมาพี่ก็ฟ้าวมาเขียนไว้มันสิลืม แต่เท่าเดียวนี้ก็ยังบ่ทันลืมอยู่แล้วว่ะ เป็นฝันที่ชัดเจนแฮงแต่ว่าสิถือหรือบ่ถือนี่ก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นว่า เพราะว่าพี่ฝันแบบนี้พี่ก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง ห้าหนึ่งเจ็ดครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว ลอตเตอรี่ ตกลงใส่มือครับ ฝันพีดาครับ ลองนะครับเด้อ อ่ะมาสรุปเลขพีดาบัดนี้ พีดาเพิ่นซื้อไว้ก่อนฝัน ห้าเจ็ดแปด เก้าห้าสี่แล้วก็สี่เจ็ด สี่เจ็ดนี่อายุเพิ่นเด้อเพิ่นซื้ออายุเพิ่นสี่สิบเจ็ดแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้งวดที่แล้วเพิ่นก็ซื้อสี่เจ็ดมันยังบ่ออกงวดนี้เพิ่นก็ตามอีกครับ เลขชุดนี้เพิ่นซื้อแต่งวดที่แล้วครับ งวดนี้เพิ่นมาซื้ออีก นะครับลองเด้อ ลองเด้อ แล้วก็เลขฝันเพิ่นห้าหนึ่งเจ็ดครับ ห้าหนึ่งเจ็ดพี่ดาซื้อไว้ก่อนฝันห้าเจ็ดแปด เก้าห้าแปดแล้วก็ สี่เจ็ด แล้วก็มาซื้ออีกหางหนึ่งเลขฝันเพิ่น ห้าหนึ่งเจ็ด อ้าวลองพิจารณามันครับเด้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดเอามารับโชคไปกับพี่ดาครับ แต่ว่าเลขสีเขาหรือบ่เขาคันเลขบ่เขาก็อย่าว่ากันเพราะว่า เลขมันก็มีเขามีหลุดมันเป็นเรื่องปกติครับ แม่นบ่ครับ ผู้ใดว่าเจ๋งๆผู้ใดว่าแม่นๆเลขบ่เขาก็ยังมี นับประสาอิหยังบ่าวหนองคนธรรมดา <laughs> เลขมันก็มีเข้ามีหลุดคือกันแม่นบ่ครับจะได้ก็สู้กันต่อไป บ่าวหน่องก็สู้ครับ หาตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่า ฮักกันแพงกันนะครับเนาะท่านผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับถ้ามัน เบิ่งแล้วขัดหูขัดตาก็ผ่านได้ บ่ว่ากันขอแต่ว่า ให้เขามาเห็นให้เขามาเบิ่ง เพื่อจะเอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆแล้วก็กับเจ้าอื่นๆเลขดัง หลายคนก็ คือว่าล่ะเลขดังแฮงหลายมันก็อาจสิบ่มา อันนี้มันก็บอกบ่ได้ครับ บอกบ่ได้คือกันว่ามันสิมาหรือบ่มา แม่นบ่ครับมันมีผู้ใดบอกล่วงหน้าได้ครับคันบอกล่วงหน้าได้ปานนี้ก็ คือสิเก็บไว้ซื้อเองผู้เดียวนั่นล่ะ เก็บไว้ซื้อเองผู้เดียวล่ะบ่บอกไผดอกแม่นบ่ถ้าคิดว่ามันสิมาตัวนี้ แต่อันนี้เฮาก็บ่มาครับแต่คำว่าแนวทางเนาะครับเนาะคำว่าแนวทางมันก็ หลายความคิด ท่านผู้ใดมีเลขดีๆคอมเมนต์มาบอกบ่าวหน่องผู้ใดมีฝันก็มาคอมเมนต์เดี๋ยวบ่าวหน่องไล่ไล่เบิ่งอยู่ว่าผู้ใดฝันว่าจังไดแหน่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอา มาลงช่องแล้วก็ เอามาแปลซอยกัน นะครับเนาะแปลซอยกันเพื่อจะได้รับโชคบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เขามาแปลฝันให้บ่าวหน่องนะครับ อันที่ว่าหลวงปู่เพิ่นมายืนยิ้มให้นั่นที่ว่าฝันเห็นสองคืนนั่น แปดห้าเอ้ยเก้าห้านี่เก้าห้าเก้าห้าหนึ่งนี่ คนแปลหลาย คนแปลหลายแล้วก็เลขหลายๆโตบ่าวหน่องก็มานั่งเขียนพิจารณาอยู่ แต่ว่าถามว่าซื้อไว้บ่บ่าวหน่องซื้อไว้ครับ บ่าวหน่องซื้อไว้แล้ว เลขที่ เอฟ ซี เพิ่นมาแปลให้เดี๋ยวก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เขามาแปลฝันให้บ่าวหน่องนะครับ บ่แม่นว่าแปลแล้วเจ้าของบ่ซื้อเด้ แปลแล้วก็เจ้าของก็ซื้อไว้นำแหน่ติดไว้นำห้าบาทสิบบาท เพื่อได้เพื่อเพื่อมันถือดอกว่าซั่นหวะเพื่อได้ลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะแปลนำก็ต้องซื้อไว้นำเด้อซื้อจักห้าบาทสิบบาทก็ได้บ่าวหน่องก็ซื้อบ่หลายดอก ก็ซื้อพอได้ลุ้นนี่ล่ะจะได้งวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน มีโชคไปนำกันสวัสดีครับ